และนี่ก็คือน้ำตกเอราวัณ ก็ไม่เท่าไหร่นี่หว่า ปวดเข่าสวัสดีครับทุกคนครับผมก็จะIGOTIT นะครับวันนี้ผมพาทุกคนมาที่น้ำตกเอราวัณที่อุทยานแห่งชาติเอราวัณนั่นเองนะครับผมครั้งนี้นะฮะผมมารีวิวให้คนเดียวนะครับวันนี้เป็นแบบ backpacker นะฮะมาคนเดียวก็เฟี้ยวได้นะครับผมรีวิวอันแรกเลยละกันนะคือเรื่องของค่าเข้าเนาะ100 บาทนะครับผมถ้ามีบัตรนักศึกษานะครับอย่างก๊อตเนี่ยนะใช้บัตรนักศึกษาเข้ามาก็เหลือแค่50 บาทราคาเท่าราคาเด็กนะฮะคือผู้ใหญ่100เด็ก50นะฮะต่างชาติ300นั่นเองนะครับผมค่ารถลด30 บาทนะถ้าทุกคนขับรถมานะแต่ว่าตรงทางเข้านะฮะกับตัวน้ำตกเนี่ยมีรถกอล์ฟบริการนะเป็นของเอกชนนะครับราคาก็ผู้ใหญ่30เนาะเด็ก15 บาทนะฮะแต่ว่าผมนะฮะมาคนเดียวนะฮะสุดนะฮะเดินเองเลยนะครับระยะทางเขาบอกว่าไม่ไกลมากนะเพราะว่าวันนี้เตรียมใจที่จะมาเดินอยู่แล้วนะฮะเราอยาก survival ของแท้นะครับ และช่วงนี้ที่ผมมานะครับมันเป็นเดือน 12 แล้วนะครับหลังฝนไปแล้วนะครับฝนก็น่าจะไม่ตกนะเป็นช่วงหน้าหนาวนะครับบอกเลยว่าอากาศที่นี่นะครับเหมือนอยู่ภาคเหนือเลยจริงๆนะฮะน้ำตกเอราวัณนมีทั้งหมด7ชั้นนะฮะแต่ละชั้นก็มีชื่อนะผมไม่รู้เหมือนกันว่าเขาตั้งชื่อจากอะไรนะครับผมชั้นที่1นะฮะไหลคืนลังวังมัจฉาผาน้ำตก4อกนางผีเสื้อ5เบื่อไม่ลงนะฮะแสดงว่าน่าจะติดอยู่บนนั้นนะฮะ6ดงพฤกษาภูผาเอราวัณนะฮะผมและวันนี้นะครับคอนเทนต์ของเราก็คือสาย conqueror นะครับเราจะไปพิชิตภูผาเอราวัณให้ได้นะครับผมโอเคครับตอนนี้ก็เริ่มแล้วนะครับตอนนี้ผมอยู่ชั้นที่1นะฮะเราจะเดินไปถึงจนภูผาเอราวัณชั้นที่7นะครับผมตอนนี้เป็นเวลา 11:50 นะฮะประมาณนี้ผมตีไปว่าเที่ยงแล้วกันนะฮะเราจะเริ่มเดินขึ้นแล้วนะฮะเป็นเริ่มทางขึ้นแล้วนะเราจะเดินขึ้นนะครับมาดูกันว่าผมจะใช้กี่ชั่วโมงในการเดินขึ้นนะครับแล้วก็ลงด้วยนะแต่แต่ละชั้นนะผมก็จะแวะถ่ายรูปแล้วก็ดูปลานะครับปลาที่นี่ก็จะเห็นเป็นปลาพวงเนาะ น้ำตกที่ไหนผมก็เห็นนะปลาพวง <laughs> เป็นตระกูลปลาตะเพียนนะครับความสามารถมันคือ เปลี่ยนสีได้นะฮะ
มีอาหารของทานอะไรไหมคะ
มีขวดน้ำใหญ่ขวดหนึ่งครับ
ขวดน้ำเดี๋ยวน้องสามารถนำขึ้นไปได้แต่ว่าเบื้องต้นให้มัดจำขวด20 บาทต่อขวดลงมาก็โชว์ขวดแลกเงินคืน
ได้ครับ
เดี๋ยวรบกวนน้องโชว์ขวด
ได้โอเคครับตอนนี้ผมผ่านชั้นที่2มาแล้วนะครับเมื่อกี้จะเห็นเป็นจุดตรวจขวดน้ำและอาหารนะถ้าเรามีขวดน้ำและขวดพลาสติกที่จะเอาขึ้นไปนะฮะเขาต้องให้จ่ายมัดจำขวดละ20 บาทนะฮะเมื่อกี้ผมก็โดนไปขวดหนึ่งนะแต่ผมเอาขวดใหญ่มาฮะกะว่ากินคุ้มนะก็เลยโดนไป20 บาทนะฮะมัดจำตอนกลับเราก็ต้องเอาขวดนั้นลงมาโชว์เพื่อแลกเงิน20 บาทนี้คืนนะทุกคนถือว่าเป็น การจัดการขยะที่ very good ฮะชอบมากเลยนะครับระบบการจัดการแบบนี้อุทยานหลายๆอุทยานผมว่าถ้าเป็นอย่างนี้ก็ดีนะไปกันต่อตอนนี้ผมผ่านชั้นที่2มาแล้วนะจุดตรวจเมื่อกี้ก็คือชั้นที่2นั่นเองนะฮะตอนนี้เราจะขึ้นไปชั้นที่3แล้วชั้นที่3เนี่ยเราจะเจอสะพานนะผมเจอแล้วด้วยเดี๋ยวปัดกล้องไปให้ดูนี่ไงทุกคนเจอแล้วสะพานนะฮะข้างทางก็เป็นนี่เลยน้ำตกครับชั้นที่3และที่เหตุผลที่น้ำตกเอราวัณมีสีฟ้าแบบนี้นะครับเป็นเพราะว่าชั้นที่7นะครับเขาใส่คลอรีนนะครับพอมันไหลลงมามันก็เลยเป็นฟ้าลงมาเรื่อยๆนะครับไม่ใช่นะทุกคนจริงๆแล้วมันคือตะกอนของหินปูนนะครับผมที่นี่มันเป็นภูเขาหินปูนนะมันทำให้มันเลยทำให้นะฮะมีสีฟ้าเหมือนที่ทุกคนเห็นนี่เอง สวยไปต่อเอาละครับทุกคนครับเดินขึ้นแล้วฮะ นรกมาแล้วปวดเข่าแน่ทางเดินขึ้นชั้นที่4นะครับโอ้โห ก็ไม่เท่าไหร่นี่ว่ะ ปวดเข่า ไปผมมาวันธรรมดาเนาะวันนี้เป็นวันพุธนะครับไม่ใช่วันหยุดเพราะฉะนั้นนักท่องเที่ยวจะไม่แออัดมากนะครับ ชิวๆนะฮะ แต่ก็มีเด็กปิดเทอมมาเล่นน้ำที่เราเห็นเมื่อกี้นะฮะไปครับนี่เพิ่งจะชั้น4ครับอย่าเพิ่งถอดใจ Let's go คนชั้นที่4นะครับชื่อชั้นว่าอกนางผีเสื้อก็ว่าทำไมเป็นชื่อชั้นว่าอกนางผีเสื้อนะฮะ เป็นอกเลยนะฮะสองลูก <laughs> โอเคครับทุกคน ต่อจากนี้ทางมันเริ่มดุขึ้นเรื่อยๆนะครับผมจะรีบก้มหน้าก้มตาเดินแล้วนะทุกคนฮะอาจจะไม่ได้พูดมากนะเพราะว่า เหนื่อยนะครับยิ่งพูดมันยิ่งเหมือนใช้ออกซิเจนมากขึ้นนะฮะ แล้วทางมันก็แบบ ขึ้นไปอย่างเงี้ยขึ้นขึ้นลงลงไปเรื่อยๆอย่างเงี้ย จนแบบว่าผมว่าผมตั้งก้มหน้าก้มตาเดินเนี่ยนะฮะเดี๋ยวเราไปเจอกันที่ชั้น7นะฮะสาย conqueror อีกไม่ไกลครับตอนนี้ diamond ละไปเดินแล้วครับก้มหน้าก้มตาเดินแล้วฮะ <laughs> หัวชนตายเอานะฮะอย่าไปก้มหน้าก้มตาเดินนะเดินดีๆฮะ ทุกคนครับและนี่ก็คือชั้นที่5นะครับผมเบื่อไม่ลงผมเข้าใจเลยว่าทำไมตั้งชื่อว่าเบื่อไม่ลงจริงๆนะ ดูดิดูบรรยากาศที่นี่ดิใครจะอยากลงครับถ้าชิวๆเก็บบรรยากาศครับ รู้สึกดีมากเลย และแล้วในที่สุดนะครับ ทุกคนครับ conqueror เรียบร้อยนะครับผมนะทุกคนสงสัยไหมครับว่าทำไมถึงชื่อน้ำตกเอราวัณนะฮะถ้าทุกคนขึ้นมาถึงชั้น 7นะครับ ทุกคนก็จะรู้ว่าทำไมมันชื่อเอราวัณนะฮะและที่ผมรู้มานะครับ ผมว่าน้ำตกเอราวัณจริงๆแล้วมีชื่อเดิมนะฮะชื่อเดิมไม่ได้ชื่อน้ำตกเอราวัณนะฮะชื่อว่าน้ำตกสะด่องม่องลายนะฮะสะด่องม่องลายสะด่องม่องลาย ก็เปลี่ยนเถอะเป็นเอราวัณนะดีแล้วนะครับเขาบอกว่าไอยอดน้ำตกเนี่ยนะมันเหมือนกับช้างเอราวัณนั่นเองนะมันก็เลยได้ชื่อว่าตกเอราวัณนั่นเองนะครับเดี๋ยวอีกสักพักขอพักให้หายเหนื่อยแล้วเดี๋ยวก็จะลงมาแล้ว โอเคทุกคนครับ ตอนนี้ผมลงมาถึงชั้นที่3แล้วนะฮะชั้นที่เล่นน้ำได้มีแค่1 2 3นะฮะถึงวันนั้นเล่นน้ำไม่ได้และนี่ก็คือชั้นที่3นะเขาบอกว่าบังคับว่าต้องใส่ชูชีพนะทุกคนนะโอเคจริงๆก็ไม่ค่อยอยากใส่หรอกแต่ว่าเขาบังคับให้ใส่ก็ต้องใส่แล้วก็ลงไปเล่นน้ำกันไป เปลี่ยนมาเป็น GoPro แล้วนะครับ ลงน้ำมาปลาต่อนะฮะ โอ้โห จริงๆเลยครับ ทุกคนครับ เหมือนมานอน ตากน้ำอากาศ ตรงนี้คือขายืนไม่ถึงแล้วนะฮะลึกมาก ชูชีพที่นี่ฟรีนะครับ ไม่ได้มีชาร์จเพิ่มนะก็คือฟรีแต่ว่าบังคับว่าต้องใส่นะทุกคนนะ ไม่ใส่ไม่ได้นะ โอเคครับหลังจากเล่นน้ำที่ชั้น 3 เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ผมก็ประมาณนี้เนาะสำหรับ น้ำตกเอราวัณผมบอกเลยว่าสุดยอดมากนะครับ สวยจริงๆนะฮะแล้วบรรยากาศก็ดีมากนะฮะเล่นน้ำโอ้โห บอกเลยว่าเพลินมากนะครับผมน้ำเย็นสบายมากเราแนะนำนะคือเดินไปให้ถึงชั้น 7 ก่อนเราค่อยลงกลับมาเล่นเพราะว่าตอนนั้นเราลงมาโอ้โหร้อนเต็มที่นะฮะลงไปเล่นสบายๆนะฮะส่วนช่วงโควิดนะมาตรการโควิดเขามีให้นักท่องเที่ยวนะลงเป็นรอบๆนะครับ รอบละ30 คนนะครับ ซึ่งตอนที่ผมมาเนี่ยคนมันไม่ถึง 30 นะฮะก็เล่นแบบฟรีสไตล์นะครับฟรีเวลานะฮะไม่ได้กำหนดเวลา แต่ว่ามีเจ้าหน้าที่เช็คนะเขามีเจ้าหน้าที่เช็คตรงทุกๆ จุดที่ลงน้ำได้นะฮะ ส่วนถ้ามาเกิน 30 คนเนาะสมมติว่ามีคนเล่นอยู่เกิน 30 คนเขาจะเป็นเวลานะเขาก็จะจับเวลาเวลาหมดเขาก็จะให้ขึ้นเปลี่ยนกันไปเรื่อยๆนะครับ ถ้าแนะนำก็คือมาช่วงคนน้อยๆวันธรรมดาถ้ามีโอกาสก็ลองมากันนะครับสำหรับคลิปน้ำตกเอราวัณในครั้งนี้ฮะก็ต้องขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับผมฝากกดไลค์ subscribe ให้ด้วยแล้วเจอกันในคลิปต่อๆไปนะฮะกดกระดิ่งด้วยจะได้ไม่พลาดในคลิปต่อๆไปอีกทีนึงโอเค แล้วเจอกันในคลิปต่อๆไปครับ เห็นไหม เดี๋ยวเอารูปขึ้นมาเทียบเลย ประมาณนี้ที่เป็นหัว เศียรของช้างเอราวัณอะ